กระทรวงการคลังเร่งกำหนดหลักเกณฑ์เงินเยียวยาเราชนะมีแนวโน้มเสนอให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้รับสิทธิ์แบบอัตโนมัติโดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีเรื่องอัปเดตเกี่ยวกับมาตรการเราชนะออกมาจากกระทรวงการคลังซึ่งวันนี้มีข่าวดีสำหรับประชาชนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับจะเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามได้ที่คลิปนี้ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับกระทรวงการคลังเร่งกำหนดหลักเกณฑ์เงินเยียวยาเราชนะมีแนวโน้มเสนอให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้รับสิทธิ์แบบอัตโนมัติโดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าขณะนี้อยู่ระหว่างเร่งกำหนดหลักเกณฑ์ผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะที่รัฐบาลจะแจกเงินเยียวยาคนละ 3,500 บาทเป็นเวลา 2 เดือนติดต่อกันเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของโควิดระลอกใหม่คาดว่าจะมีประชาชนผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์ประมาณ 30-35 ล้านคนเบื้องต้นมีแนวโน้มว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจำนวน 14 ล้านคนน่าจะได้รับเงินทั้งหมดโดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่เนื่องจากมีฐานข้อมูลเดิมอยู่แล้วจะมีการเติมเงินเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบอัตโนมัติรวมถึงผู้ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งประมาณ 13.8 ล้านคนหากตรวจคัดกรองแล้วพบว่าเป็นผู้มีรายได้น้อยคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ก็จะได้เงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังโดยไม่ต้องลงทะเบียนเช่นกันส่วนกลุ่มที่คาดว่าจะไม่เข้าเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือจากโครงการนี้ประกอบด้วยผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมที่มีมาตรการช่วยเหลืออยู่แล้วข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐและพนักงานรัฐวิสาหกิจเนื่องจากยังคงได้รับเงินเดือนและผู้ที่มีรายได้สูงซึ่งอยู่ระหว่างพิจารณาเกณฑ์คุณสมบัติแต่ทั้งนี้ขอให้รอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 19 มกราคมหลังจากที่เข้าประชุมครม.แล้วรัฐบาลยืนยันที่จะดูแลประชาชนทุกกลุ่มขอขอบคุณคลิปภาพข่าวและเนื้อหาข่าวจากช่อง 7 HD นะครับและนี่ก็เป็นอัปเดตเรื่องราวล่าสุดเกี่ยวกับมาตรการเราชนะซึ่งจะต้องรอการเข้าประชุมที่ครม.อีกครั้งหนึ่งในวันที่ 19 มกราคมนี้นะครับถ้ามีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับมาตรการนี้ FanFirst Channel จะรีบนำข่าวมาบอกต่อกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้แฟนเฟิร์สต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ